เอาละค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไมค์ครับนะคะ อยู่กับkoyaคนเดิมเพิ่มเติมคือไมค์ครับนะคะวันนี้นะคะเราจะมาเล่นในไมค์ครับหากล่องแล้วรีวิวกล่อง หรือชื่ออีกชื่อไม่รู้อะไรนะ วันนี้กลับมาจากโรงเรียน ทุกคนได้แผลกันหมดเลยโดนครูตีต้มหนำนาแล้วก็เดินต้มหนำนา สมน้ำหน้าตัวเองมีด้วยหรือเออจะเกิดลืมไปว่าเดินไม่ได้เราปั่นจักรยานอยู่แล้วเราก็คิดว่านะปั่นจักรยานของเด็กของน้องโมเดลน้องโมเดลเข้าโรงเรียนนั้นว่าดี เฮ้ย เอ้ยลามาตูมาต้องมาตูมาต้องโอเคสามสิบวิโอเค ตั้งสติไว้ก่อนเนาะไม่ทันหรอก เห็นของตรงนี้ไหม เอาสิ่งเจ้ายุงแกอย่ามายุ่งดิ เอ้ยอยากตกลงไปเออในนั้นก็มีถ้ำเว้ย เออของตรงนั้นไม่ต้องไปเอาเสียดายไปของในถ้ำดีกว่าอีกก็ เห็นไหมปึ๊บปึ๊บง่ายกว่าใครไปก่อนก็ถือว่าชนะไปก่อนเลยโอ้ย ลื่นอีกโอ้ย เกลียดที่สุดเลยเวลาลื่นเอ้ยหากล่องได้ไหนนะ เอ้ยกล่องอยู่ไหนวะตรงนี้ไง ไม่ใช่อะไรวะ ไม่ใช่วะโอ้กล่องหายไปโอ้ยโอ้ยคันคันคันโอ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ โอ้ยยุงแกอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันจะเล่นโอ้ยมืดจริงจริง ที่จริงกล่องนะคะน่าจะแบบปักท็อตไว้ด้วยแล้วอะเฮ้ยนี่นะคือกล่องตรงนี้นะ ไม่ต้องมาหาให้มันลำโกงลำบากแบบนี้หรอก โอ้ยยุงเยอะอะไรวะขี้เกียจเปิดพัดลม เล่นอยู่แล้วจะเปิดได้ไงโอ้ยยุงตรงนี้เข้ามา อุ้ยอุ้ยอุ้ยยุงยุงยุงแกไอ้ยุง จากยุงจะกลายเป็นยุงแล้วนี่ตอนนี้ อ๋อเปิดเออช่างเถอะตรงนี้เออ ทำไงได้วะแม่งชอบแต่ละแน่ คนไม่ได้มันเหมือนกับแบบขึ้นได้แค่กลางทางเองเออช่างมันจะ ถ้าถามว่าทำไมอยู่ๆมันสวยขึ้นมาพอดีว่าไปเอา texture pack มานะขอรับ ที่อยากตกลงไปในลาวาวะ จะมาน่าดู โอ้ยยุงจ๋าแกจะเยอะอะไรขนาดนี้ถ้าแกเยอะแบบนี้แกไม่ทำกับบนฟาเลตแฟนซียุงเลยล่ะ ยุงบอกอยากทำนะแต่เปลืองงบประมาณ เฮ้ยกระโดดลงไปในลาวาจะตายเปล่าวะ โอ้น่าจะไม่หรอกโอ้ โอ้โอ้ยยุง ไอ้ยุงเฮ้ยยุงก็กัดจริงๆอ่ะเลย ถ้าเลือกตั้งแต่แรกได้ คงอยากจะ โอเคแต่คงจะไม่มีใครคิดสั้นโอ้โอ้ เนียนเนาะกล่องเนาะโคตรเนียนอ่ะ เขาบอกว่า ขวานขวานทองอ่ะโคตรกาก สวัสดีน้ำตาล แต่ขวานหินอ่ะโอ้โหท่อไอ้อย่ามากัดดิ เขากำลังเล่นอยู่ไม่ดีไม่ดีนะเจ้าหนูน้อย อย่ายุ่งกับฉัน เฮ้ยอย่ามาเรียดิโอ้ยมืดโอ้ยขึ้นไปยังไงดี หาทางขึ้นก่อนโอเคถ้าตรงนี้ปึ๊บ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 ตรงนี้น่าจะได้คงจะยังมีทางขึ้นอยู่แหละไม่งั้นเขาจะสร้างมาแล้ว ไอ้คน เฮ้ย หากล่องในที่มืดแบบนี้มันเอ้ยอย่ามาเลียฉัน ฉันอุตส่าห์จะอาบน้ำอยู่แล้วเชียวโอ้ โอ้เนียนจริงกล่องแต่ละกล่องแถวๆนี้โอ้เพชรหนึ่งก็ epic มากโคเจ epic มากมากเลยอยู่ ตอนนี้ต้องการแค่ เพชรอีกก้อนแล้วก็ต้องการแค่จะขึ้นไปเมื่อไหร่จะขึ้นได้วะอ๋อเออใช่มีไฟก็เอามาไฟใช้มาเป็นประโยชน์แป๊บ โดของก่อนแป๊บนึงโอเค ก็สังเกตโอ้หิวกินแป๊บ โอเค เดี๋ยวต้องเอาไฟแบบนี้มันวับได้แค่แป๊บเดียวหรอก มันต้องวับบ้างสิ เฮ้ยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแสงแป๊บนึง คิดว่าใคร โอเคทางนี้เอ๊ะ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 ถ้ำเหรอถ้ำเหรอไม่ใช่อีก นี่นะเราอยู่กันแต่ในนี้นี่เราคงจะสร้างบ้านอยู่ในนี้แล้วก็ถ้ามีคนมานี่โอ้ บอกให้เลยว่าสุดยอด มันเยอะเปล่าหรอก แต่เร็วเยอะอ้า เฮ้ยหัวเริ่มร้อนแล้วตอนนี้ปวดหัวเลย อึบชึ่งอึบชึ่งโอ้ยคนเทพกระโดดทั้งทีแต่เล่นบากาโวไม่เป็น แต่บอกพูดทำไมว่าตัวตัวเองเทพอ่ะ ก็พูดไว้เพราะว่าตัวเองอ่ะหล่อไง เฮ้ย คุยคนเดียวได้อีกแล้วนี่โอ้ยเฮ้ยขึ้นไม่ได้เว้ยใครอยู่ข้างบนอ่ะช่วยพาขึ้นช่วยพาเจ๊ขึ้นไปหน่อย เจ๊เหงาเจ๊ไม่มีเพื่อนเจ๊แกเจ๊หัวโล้นชื่อโอเค กินอาหารแป๊บ นอกซ้าย มืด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 โอ้ยไปหาทางอื่นดีกว่า บนนู้นน่าจะพอจะมีกล่องอยู่แหละเออตรงนี้ก็ เออตรงนี้หวานน่าจะ ตรงนี้น่าจะยังดีกว่าตรงเมื่อกี้ก็ทางเดียวกันนะ ไม่ได้อีกแล้ว กล่องครับเปิดเลยตรงนี้มีคนอยู่ไหมคะ มีคนอยู่ไหม มีคนไหมคะโอ้ตรงนี้ตกลงไปไม่ตก นี่ถ้าสมมติชีวิตจริงนะอย่าว่าแต่ตกตรงนี้เลยลงไปเมื่อกี้ก็ไม่รอดแล้วอ่ะไอตรงที่มีลาวาเออลงไป ถ้ารอนี้ยิ่งกว่าเทพเจ้ากราบ โอ้ย งั้นฉันจะมอบอะไรให้แกดีวะเอ้ยกดไม่ได้อีกเออโอเคก็แล้วกัน ฉันรักเค้กว่ะ แต่เอาเถอะเออฝากหน่อยนะ ยังไม่ทันกับกินเลยโอ้ emerald ขุดได้ไหมขอขุดดิถ้าขุดได้นี่ฟินสุดๆที่ emerald มันก็ต้องมีกล่องบ้างสินะ ไม่งั้นก็คงจะเปลือง emerald มากแน่นอน ตอนนี้เป็นเวลาตีเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ตรงนู้นน่าจะมีกล่องอยู่ละมั้งเห็นอะไรสีเหลืองๆโอ๊ยแหลกอีกเอ้ย คนตาดีอ่ะเนาะเอ้ย เออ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 อะไรวะอะไรวะเนี่ย ไม่เอาเปิดไม่ได้มีกล่อง โอ้โห นี่คือหลุมอะไรเนี่ย ใช่ตายนะยิ่งกว่าหลุมอนาบานูน ขึ้นมา แล้วจะเข้าไปยังไงคะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บโอ้ยมอง ถามว่า พี วี พี เก่งหรือเปล่า เนี่ยนะคะหนูทั้งหลาย ไม่เก่ง เฮ้ยแล้วจะมาเล่นนี้เก่งนี่ทำไม พี วี พี เก่งเท่านั้นนะขอรับ ใครเล่นไม่เป็นใครเล่นไม่เก่งก็ออกจากมินิเกมนี้ไปทุยไม่ใช่แล้วใครเล่นไม่เป็นใครเล่นไม่เก่งก็มาฝึกฝนกันได้นะคะเพราะว่าบางทีอาจตอนนี้อาจจะยังเล่นไม่เป็นแล้วก็สักพักอาจจะกลายเป็นเทพทรูทูมันนี่เลยก็ได้ เห็นมาพูดอย่างมีสีสันให้เด็กเข้าใจถูก อ้าว อีบ้า โอ้ย ไม่อยากอยู่อ่ะ อะไรไม่บ้า เฮ้ยเป็นหวัดอยู่ทรมานจิตใจคนเหงาจริงๆนะจ๊ะคนเธอโอ้เบบี้ บอสเบบี้ โอ้ยเจ้าหมาก็มาโอ้ยแปดนาทีเลยหมดเวลาเร็วๆดิ จะได้ตายเร็วๆหรือเปล่าหรอกจะได้ไปนู่นเร็วๆอยากรู้นี่ถ้าเหล็กขุดได้ตรงนี้ได้นะโอ้โหเฟบเฟบแน่นอน เทพเทพนะจ๊ะไม่อย่าคิดลึกนะหนูหนูทั้งละ คนบนนู้นโอ้ย